ฉีดโบท็อกดีไหม ก่อนฉีดโบท็อกควรรู้อะไรบ้าง และต้องเตรียมตัวยังไง ข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้าง ฉีดแล้วกี่วันเห็นผล อยู่ได้นานไหม และเลือกฉีดโบท็อกที่ไหนดี สวัสดีค่ะ หมอปู V Square Clinic นะคะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงหัตถการยอดนิยมที่คิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่บ้าง นั่นก็คือโบท็อกค่ะ โบท็อกเป็นหัตถการลดริ้วรอยที่แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด และเป็นหัตถการแรก ๆ ที่หมอแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเข้าวงการฉีดหน้าค่ะ แต่ก่อนฉีดโบท็อกครั้งแรก เราต้องรู้ก่อนว่าฉีดโบท็อกดีไหม ต้องเตรียมตัวยังไง มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง ฉีดไปแล้วกี่วันเห็นผล หรืออยู่ได้นานหรือเปล่า หมอจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ก่อนฉีดโบท็อกครั้งแรก ถ้าถามว่าฉีดโบท็อกดีไหม ต้องตอบเลยว่าโบท็อกเป็นหัตถการที่ช่วยแก้ปัญหาได้หลายจุดเลยค่ะ นอกจากจะใช้แก้ปัญหาบนใบหน้า อย่างลดริ้วรอย ลดกราม ปรับหน้าเรียวแล้วเนี่ย โบท็อกยังใช้ฉีดลดเหงื่อ ลดกลิ่นตัว ลดขนาดกล้ามเนื้อแขนหรือน่องได้ด้วยค่ะ ส่วนหลังฉีดเสร็จก็ไม่ต้องพักฟื้น ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ ใครที่กำลังมี plan ฉีดโบท็อกครั้งแรก หมอก็มีข้อควรรู้ก่อนฉีดโบท็อกมาแนะนำค่ะสำหรับมือใหม่เลยนะคะ ข้อแรกคือต้องศึกษาข้อมูลก่อนว่าการฉีดโบท็อกคืออะไร มียี่ห้อไหนบ้าง รวมถึงการดูโบท็อกของแท้ของปลอมด้วยนะคะ ข้อ 2 เลือกคลินิกที่ได้มาตรฐาน หมอมีประสบการณ์ เพื่อความปลอดภัยและได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ ข้อ 3 ฉีดโบท็อกแท้ที่ผ่านอย.เท่านั้น ข้อ 4 ก่อนฉีดควรให้หมอแกะกล่องใหม่ ผสมยาให้ดูต่อหน้า และต้องขอกล่องกลับบ้านได้ด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าตรวจสอบได้และเป็นโบท็อกแท้นะคะ ข้อ 5 ก่อนฉีดควรงดกลุ่มยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น แอสไพริน เอนเซด และพอนสแตนค่ะ ข้อ 6 งดคอสเลเซอร์ แว็กผิว หรือนวดหน้าบริเวณที่ฉีด 2-3 วันนะคะ เพื่อลดอาการเขียวช้ำที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ ข้อสุดท้าย ถ้าใครมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนฉีดค่ะ การฉีดโบท็อกก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ข้อดีก็คือเป็นวิธีที่สะดวกรวดเร็ว เห็นผลไว ไม่ต้องพักฟื้นค่ะ สามารถแก้ไขปัญหาริ้วรอย ปรับหน้าเรียว รวมไปถึงลดเหงื่อ ลดกลิ่นตัว และลดขนาดกล้ามเนื้อน่องได้ด้วยค่ะ ส่วนข้อเสียคือผลลัพธ์อยู่ไม่ถาวรค่ะ เพราะโบท็อกจะสลายไปเองตามธรรมชาติ ถ้าอยากรักษาผลลัพธ์ไว้ต้องมาฉีดซ้ำค่ะ หลังจากฉีดโบท็อกไปแล้ว กี่วันเห็นผล อยู่ได้นานหรือเปล่า ถ้าเป็นโบท็อกริ้วรอย จะเห็นผลใน 3-4 วัน และเห็นผลเต็มที่ใน 14 วันค่ะ ส่วนโบท็อกลดกราม ปรับรูปหน้า จะเริ่มเห็นผลใน 14 วัน และเห็นผลเต็มที่ใน 2-3 เดือนค่ะ ส่วนระยะเวลาของผลลัพธ์จะขึ้นอยู่กับจุดที่ฉีด จำนวน unit ที่ใช้ และยี่ห้อของโบท็อกค่ะ โดยปกติแล้วจะอยู่ได้ 3-6 เดือน หลังจากนั้นโบท็อกจะสลายไปเองตามธรรมชาติ หมดแบบ 100% ไม่มีตกค้างค่ะ การเลือกฉีดโบท็อกที่ไหนดี จะต้องเช็คว่าคลินิกนั้นๆ ได้มาตรฐาน ปลอดภัย และน่าเชื่อถือ คลินิกต้องเปิดให้บริการแบบถูกต้องตามกฎหมาย มีเลขใบอนุญาต 11 หลักค่ะ แพทย์ต้องมีประสบการณ์ และเป็นแพทย์จริงที่สามารถนำชื่อและนามสกุล ไปตรวจสอบจากเว็บไซต์ของแพทยสภาได้ค่ะ โบท็อกที่ใช้ก็ต้องเป็นโบท็อกแท้ที่ผ่านอย.เท่านั้น ก่อนฉีดหมอควรแกะกล่องใหม่ ผสมยาให้ดูต่อหน้า มีรีวิวคลินิกจากผู้ใช้บริการจริง เพื่อเป็นตัวช่วยประกอบการตัดสินใจ และสุดท้ายต้องมีนัดติดตามผลหลังฉีดทุกครั้งนะคะ โบท็อกเป็นหัตถการที่ได้รับความนิยม เข้าถึงง่าย เป็นวิธีที่ช่วยลดริ้วรอย ปรับรูปหน้าที่เห็นผลชัดเจน และใช้เวลาไม่นาน แต่ก่อนฉีดโบท็อกอย่าลืมศึกษาข้อมูลให้ดี เพื่อป้องกันการฉีดกับหมอปลอม หมอกระเป๋านะคะ ฉีดโบท็อกครั้งแรก หรือครั้งไหนๆก็ต้องดูคลินิกที่จะฉีด ดูรีวิว และคุณหมอที่จะฉีดให้เรา เพื่อความปลอดภัยและให้ได้ผลลัพธ์ตามที่หวังค่ะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์มาสอบถามหมอได้เลยค่ะ หรือใครที่อยากปรึกษาหมอทักมาได้เลยนะคะ หมอตอบเองค่ะ และใครที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ หมอฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง V Square Clinic กันไว้ด้วยนะคะ